หมอหมอ เจ็บตา ตาแดง ไม่รู้ว่าจะประคบเย็นหรือว่าประคบอุ่นดี บางคนก็บอกว่าประคบร้อนสิ บางคนก็บอกว่าประคบเย็นสิ เฮ้ยทำยังไงดี ที่นี่มีคำตอบค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าเกิดใครไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆ หรือความรู้ดีๆ กดติดตามหมอเรน่าไว้นะคะ การประคบเย็นนั้นจะใช้อยู่ใน สาม กรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือว่าการเกิดอุบัติเหตุที่ตา อย่างเช่น โดนชกโดนต่อยหรือว่ามีการกระแทกที่ตานะคะ จนทำให้เยื่อบุตาหรือว่าตรงกระบอกตาเนี่ยมีอาการช้ำหรือว่าแดง ลักษณะนี้การประคบเย็นจะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้มันยุบได้เร็วขึ้นนะคะ สอง ก็คือว่าการผ่าตัดหรือว่าหลังผ่าตัดต่างๆ เช่น ผ่าตัดทำตาสองชั้น ลักษณะนี้จะทำให้เปลือกตาเราบวมเราช้ำ ก็ประคบน้ำแข็งหรือว่าประคบความเย็นช่วย เพื่อจะทำให้อาการบวมยุบลงได้ได้เร็วขึ้นนะคะ สาม ในการประคบเย็นก็คือว่าคันตาเคืองตาจากโรคภูมิแพ้ขึ้นตานั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าอาการภูมิแพ้ขึ้นตาจะทำให้มีอาการเคืองตาคันตา แล้วก็ขยี้ตามากๆเลย ทีนี้พอขยี้ตามากจะทำให้เยื่อบุตาของเรามีอาการแดงจากนั้นพอแดงปุ๊บเราก็จะมีอาการบวมร่วมด้วย แนะนำว่าให้ประคบน้ำแข็งหรือว่าประคบความเย็นจะช่วยทำให้อาการภูมิแพ้ หรือว่าอาการเคืองอาการคันนั้นยุบลงและก็หายได้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามหมอเรน่าไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดบางทีอุ๊ยกลัวลืม กดบันทึกช่วยจำไว้ค่ะ ตรงนี้เลย